ตั้งค่ามือถือ iPhone ยังไงให้ถ่ายได้ชัดแบบนี้ ผมจะมาแนะนำแบบคร่าวๆนะครับ วันนี้ตั้งง่ายๆเลยครับ ให้เข้ามาที่การตั้งค่า กล้อง บันทึกวิดีโอผมก็จะเลือกเป็น โฟร์ เค สามสิบ นะครับ รูปแบบก็คลิกตามผมได้เลย วิดีโอ เอช ดี อาร์ ผมปิดไว้นะครับ มันจะสว่างเกินไป แล้วก็ล็อกล็อกสมดุลแสงสีขาว รูปแบบผมจะใช้เป็นใช้งานได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเปิดตาราง เปิดระนาบ ช่วยถ่ายภาพก็ตั้งตามนี้ได้เลย ใครที่ทำตามไม่ทันให้กดหยุดดูก่อนได้ ตามนี้ครับ ต่อไปก็มาเลือกโครงการตั้งค่าก็คือเปิดขึ้นมารอบหน้าเราจะเป็นค่าเดิมที่เราตั้งไว้ ก็ตั้งตามผมได้เลย เมื่อเปิดกล้องขึ้นมาเราก็จะได้ความละเอียดที่เราตั้งไว้ แล้วก็เส้นสีขาวสี่เส้นตัดกัน เป็นตัวช่วยให้เราถ่ายภาพได้ดีได้ง่ายขึ้นครับ